ทุกคน มื้อนี้บ้านนาฟ้าใสจะพาทุกคนมาเที่ยวเทิงโคกเด้อ มาเที่ยวเทิงโคก มาเลี้ยงงัวล่ะจ้า บัดนี้งัวทางพู้นสิไปลัดงัว ก็เลยพามาเบิ่งวิวธรรมชาตินำบ่อนเลี้ยงงัว ลมวอยๆ ยามมื้อแลง ได้เวลาไปโค้งไปอวยงัวคืนมาแล้ว มาเด้อทุกคน มาชมวิวนำกัน วิวธรรมชาติบ้านเฮา ชีวิตบ้านๆ เสียงนกก็ฮ้องแซวแซว พู้นงัวอยู่ทางพู้น มาจ้าทุกคน ไปนำบ้านนาฟ้าใส พาไปลัดงัวจ้า